โค้งสุดท้ายแล้วใครอยากมีบ้านพลาดไม่ได้นะครับ กับแคมเปญใหญ่แห่งปี ฉลองครึ่งปีทองกับการเคหะแห่งชาติ ขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เท่านั้น เพื่อเดินหน้าสานต่อภารกิจ เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงที่อยู่อาศัยคุณภาพในราคาจับต้องได้ครับ เพราะแคมเปญฉลองครึ่งปีทองกับการเคหะแห่งชาติ จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มรายได้น้อยถึงปานกลาง สามารถเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้น ด้วยข้อเสนอพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน มีโครงการเข้าร่วมกว่า 10,000 ยูนิตทั่วประเทศเลยครับ ครอบคลุมทั้งบ้านเอื้ออาทร เคหะชุมชน โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยเชิงสังคมและเชิงพาณิชย์ พร้อมให้สิทธิประโยชน์แบบจัดหนัก ทั้งอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อพิเศษ 0% ปีแรกทุกโครงการ ทั้งส่วนลดพิเศษ 5-20% จำนวน 106 โครงการ ลดราคาพิเศษสำหรับโครงการบ้านเอื้ออาทรจำนวน 48 โครงการ ราคาเริ่มต้น 250,000 ถึง 390,000 บาท ฟรีมุ้งลวดเหล็กดัดสำหรับห้องชุดขนาดพื้นที่ประมาณ 33 ตารางเมตร มูลค่าไม่เกิน 15,000 บาทต่อหน่วย ขนาดพื้นที่ประมาณ 24 ตารางเมตร มูลค่าไม่เกิน 12,000 บาทต่อหน่วย ยกเว้นโครงการมิตรไมตรีได้มูลค่าไม่เกิน 10,000 บาทต่อหน่วยนะครับ วางเงินจองเริ่มต้น 1,000 บาท สัญญาเช่าซื้อผ่อนบ้านตรงกับการเคหะได้ทุกโครงการ กรณีลูกค้าโครงการเช่า 999 บาท ในโครงการเพื่อขาย สามารถเปลี่ยนเป็นเช่าซื้อได้ทันทีครับ ผ่อนปรนหลักเกณฑ์การพิจารณาสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตบูโร แต่ยังคงพิจารณาความสามารถในการผ่อนชำระ สิทธิประโยชน์มากมายขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับ กับแคมเปญฉลองครึ่งปีทองกับการเคหะแห่งชาติ สามารถจองได้ที่สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ ศูนย์ขายสำนักงานเคหะนครหลวง และสำนักงานเคหะจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ หรือสอบถาม call center 1615 หรือ Facebook NHA Marketing หรือ Facebook การเคหะแห่งชาติ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เท่านั้นนะครับ โดยการเคหะแห่งชาติหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าแคมเปญนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน เพื่อช่วยสนับสนุนให้คนไทย มีที่อยู่อาศัยอย่างทั่วถึงในราคาที่จับต้องได้นะครับ